เบิ่งของแม่ยายในเด้อ อ่าเจเสียมันมันไล่สดได้ของแม่ยายในในสามสอง อ่า ปีหน้าซื้อบังไฟผู้มาหลายกว่าเก่า
ผู้เฒ่าม่วน
เบิดแล้ววะเอาไว้อีโรดได้เฟียด ตัวนี้มันขาดมันขาดโยมแม่ เงินเพิ่น เบิดแล้วบ่ บ่ ต้นเงินอยุวัฒไว้ได้ทอน บู๊ยขาดขนาดอะ หัวตะพานยังมัวปานเนี่ย โคมไฟ โคมไฟไหลดีเนี่ย สุดยอดเลยอะ
มันจะไปเองมันดอกมันจะไปเองมันดอกเขาเราฝืนไว้
ปีนี้ว่าสิ
น่าจะโอเคเลยแม่ค่อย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 ๆจดขึ้นเออ
ประกวด
เอาปล่อยเลยนั่นละปล่อยขึ้น
เออถ้าเอามาให้ เจ็ดโนจุดหรือว่าเจ็ดโน เจ็ดโนจุดหรือว่าเจ็ดโน ว่าอีก โอ้งามเลย งามงาม เอาอีกอยู่อาจารย์เอามาอีกที่ละ พี่แขกเอามาให้เจ้าคุณเพิ่นนะเด้อ เอามาเจ้าคุณเพิ่นโอ้งามงามงาม เอา ปีหน้ายิ่งใหญ่กว่าเก่า นี่โยมแม่อ่ะ นี่อาจารย์เจ้าคุณกับโยมแม่จุดอีก อ่ะ ตอนอย่างกันเลยครับไปจุดหลายๆอัน โยมแม่จุด อ่า อ่าเห็นบ่งามบ่คนเนาะโอ้สุดยอดเลย มืออื่นเบิ่งส่องของสุนทรเพิ่นเด้อมืออื่น แต่มันบ่ได้สด อ่า จำไม่ได้มื้อนี้ว่าสิเทศสอนธรรมาสน์ ธรรมาสน์หนึ่ง เครื่องรีเลย์มาว่าท่าน <laughs> เครื่องรีเลย์มาว่าท่าน เป็นลมขอนแก่น <laughs> น้ำมันมันเต็มเพราะน้ำมันมันเบิดไปเติมโอ้งามงามงาม อ่า มีจักซองมีจักมือถือก็ไล่ไปซอยการโปรโมทวัดมันเข่งน้ำกันน้ำเมาให้มันตึงๆจังออกอ่า อ่านี่คือ โยมเย็นปัดกับฮอนด้าก็มา มาแต่อำเภอวะนะ ทรงไพวุฒิเป็นนางงามโอ้งามแฮง ไล่ออกไปวัดซอยกันเด้อโปรโมทวัดบ้านเฮาอ่า
รุ่นขนาด <laughs>
เอาไปยังไงทั้งนั้น ออกไปพูด เอาเอาเอาลงมา เอา โอ้ตั้งรักได้แล้ว ไปแล้วเว้ย โอ้ไปเป็นบุญเอาเจพีเอาอีกเว้ยนี่ พี่พี่พี่น้ำยมน้ำยมยมยมแม่ น้ำยมแม่ เหลืออยู่อ่ะ เหลืออยู่ได้ทอน จูดเข้าไปรวด
เอามาเบิดเลยครับมาเบิดโลด
หมูงามเป็นงาม ไปบินเลยเด้เครื่องบิน โปรโมทวัดบัตรกระหอง ไล่กันขึ้นเลย ให้ไล่กันขึ้นเลยจุดหลายๆอันเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงกันเลยให้มันไล่ขึ้น จุดพร้อมกันไล่ไล่ขึ้น ของอาจารย์เจ้าคุณกับโยมแม่ไทยลูกคนนี้แน่แม่
เข้าไปเนาะข้างกล้องใหม่ละพุ่น
โยมแม่
ข้างกล้องใหม่ละพุ่นตัวแดงนุ่น
โยมเพิ่นมาจากกรุงเทพเพิ่นก็มาจุดนำเอามาจุดอีกก็ได้ ให้มันเบิดโหลด กายเพิ่นเอาพญานาคให้เป็นครูเด้ เป็นเจ้าภาพพญานาคขาวให้ ขึ้นบ่ ขึ้นบ่โยมแม่ขึ้นบ่ล่ะ ขึ้นบ่เบิดแล้วบ่ เอา ฮะ บ่เป็นหยังดอกว่าจุดลองเบิ่ง เอาขึ้นแล้วกันเอาเอา วัด
วันเพ็ญเดือนสิบสอง วันเพ็ญเดือนสิบสอง วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
จะส่งให้เราสุขใจ จะส่งให้เราสุขใจวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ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  บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ดีเจเกตมิวสิก
วันเพ็ญเดือนสิบสอง วันเพ็ญเดือนสิบสอง
ดีเจ จี อี แซด Music
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้
ใส่ลมตัวนี้ อ่ะลองเบิ้ง มันไม่ได้ตึงมือ อันนี้ตึง
เอาเปิดเพลงดิ ค่ะ
ฮะ ปวดเป็นอะไรนี่ปล่อยลานเป็นแล้วอันนี้เป็นแล้ว
เอาปลาปังปล่อยได้แล้วนั่นเต็มแล้วนั่น
ทำไม ยังไม่บอก
ไฟมันแจ้งเนาะ
เอามาถวาย